นานมาแล้ว ฉันเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับประภาคารร้างที่ตั้งอยู่บนเกาะเล็กๆ กลางทะเลหลวง ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปใกล้ เพราะร่ำลือกันว่ามีวิญญาณเฝ้ารอใครบางคนอยู่ตรงนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาที่เล่าขานต่อกันมาทำให้ฉันขนลุกซู่ทุกครั้งที่ได้ยิน ฉันเป็นนักเดินทาง ฉันชอบสำรวจสถานที่แปลกๆ และเรื่องลึกลับพวกนี้ก็กระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของฉันอย่างมาก ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจที่จะไปที่ประภาคารร้างแห่งนั้นด้วยตัวเอง การเดินทางเต็มไปด้วยอุปสรรค คลื่นลมแรงพัดกระหน่ำเรือเล็กของฉันอย่างบ้าคลั่ง แต่ฉันก็ไม่ย่อท้อ ในที่สุดฉันก็มาถึงเกาะเล็กๆแห่งนั้น เกาะที่ปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบ ประภาคารสูงตระหง่านตั้งอยู่ตรงหน้า เหมือนยักษ์ที่กำลังจ้องมองลงมาด้วยสายตาเย็นชา ฉันก้าวเท้าเข้าไปในประภาคาร ความเงียบเข้าปกคลุมทุกสิ่ง มีเพียงเสียงลมหวีดหวิวที่ลอดผ่านช่องว่างของกำแพงเก่าๆ ฉันค่อยๆเดินขึ้นบันไดวนที่ทำจากเหล็กสนิม มันส่งเสียงดังเอียดอาดทุกครั้งที่ฉันเหยียบลงไป ราวกับจะเตือนว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของคนเป็น เมื่อขึ้นไปถึงด้านบน ฉันก็พบกับห้องโถงใหญ่ที่เคยเป็นที่ตั้งของตะเกียงประภาคาร แต่ตอนนี้มันว่างเปล่า มีเพียงฝุ่นและหยากไย่ที่เกาะตามผนัง ฉันเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปเห็นทะเลที่กว้างใหญ่ไพศาล หมอกยังคงปกคลุมอยู่หนาแน่น ทำให้มองเห็นอะไรได้ไม่ไกลนัก ทันใดนั้น ฉันก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา มันดังมาจากข้างหลังฉัน รอ ฉันรอ ฉันหันกลับไปอย่างรวดเร็ว แต่ไม่เห็นใครเลย หัวใจฉันเต้นรัว เสียงกระซิบนั้นมันเย็นเยียบจนจับขั้วหัวใจ ฉันพยายามตั้งสติ บอกตัวเองว่ามันอาจจะเป็นแค่เสียงลม แต่ความรู้สึกเย็นเยียบที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง มันบอกฉันว่าไม่ใช่ ฉันไม่ได้อยู่คนเดียว ฉันเดินสำรวจห้องโถงอย่างระมัดระวัง มองหาที่มาของเสียงนั้น แต่ก็ไม่พบอะไรเลย จนกระทั่งสายตาของฉันไปสะดุดกับภาพวาดเก่าๆที่แขวนอยู่บนผนัง ภาพวาดของหญิงสาวคนหนึ่ง เธอมีดวงตาเศร้าสร้อยและริมฝีปากที่เม้มแน่น ฉันรู้สึกเหมือนถูกสะกดจิต ฉันจ้องมองภาพวาดนั้นอย่างไม่ละสายตา ทันใดนั้น ภาพวาดก็เริ่มสั่นไหว และเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง รอ ฉันรอ เขากลับมา ฉันเริ่มเข้าใจแล้ว หญิงสาวในภาพวาด เธอคือวิญญาณที่เฝ้ารอใครบางคนอยู่ที่ประภาคารแห่งนี้ เธอรอคนที่เธอรัก คนที่อาจจะจากไปในทะเล ฉันเดินเข้าไปใกล้ภาพวาดมากขึ้น และพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ เขา เขาไม่กลับมาแล้ว ทันใดนั้น ภาพวาดก็แตกสลายเป็นเสียงเสียง และเสียงกรีดร้องโหยหวนก็ดังขึ้น เสียงนั้นดังสนั่นไปทั่วทั้งประภาคารทำให้ฉันแทบจะทรุดตัวลงไปกองกับพื้น ฉันรีบวิ่งออกจากประภาคาร วิ่งลงบันไดด้วยความเร็วทุกสิ่งที่มี ฉันรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังวิ่งตามหลังฉันมา แต่ฉันไม่กล้าหันกลับไปมอง เมื่อออกมาถึงเรือ ฉันรีบสตาร์ทเครื่องยนต์ และแล่นเรือออกไปจากเกาะแห่งนั้นโดยเร็วที่สุด ฉันมองกลับไปที่ประภาคาร มันยังคงตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้น เหมือนเดิม เงียบสงบ แต่ฉันรู้ว่าข้างในนั้นยังมีวิญญาณที่กำลังรอคอย รอคอยอย่างไม่มีวันสิ้นสุด หลังจากวันนั้น ฉันก็ไม่เคยกลับไปที่ประภาคารร้างแห่งนั้นอีกเลย แต่เรื่องราวของหญิงสาวที่เฝ้ารอคนรักในทะเล ยังคงติดตรึงอยู่ในใจของฉันตลอดไป มันเป็นเรื่องราวที่เตือนใจฉันว่า ความรักและการรอคอย บางครั้งมันก็เจ็บปวดเกินกว่าจะทนได้ ฉันไม่รู้ว่าใครคือคนที่หญิงสาวคนนั้นรอคอย ฉันไม่รู้ว่าเขาจากไปไหน และฉันก็ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาหรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันรู้ก็คือ วิญญาณของเธอจะยังคงอยู่ที่นั่น เฝ้ารอตลอดกาล และนั่นคือเรื่องราวของประภาคารลึกลับ วิญญาณที่รอใคร